สวัสดีทักทายกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนนะฮะวันนี้ มันผมจะมาพูดในเรื่องของการปลดล็อกนะครับปลดล็อก ครูมิกกี้เคยมี อดีตสี่เจ็บซ้ำน้ำใจคือหนูอยู่บ่คือผมอยู่บ่คือน้องอยู่บ่คือเพื่อนอยู่บ่อ่ามื้อนี้ผมสิว่าให้ฟังผมมีอดีตที่เจ็บปวดเจ็บซ้ำน้ำใจแบบมากมายกายก็ มาเก็บความรู้สึกนั้นไว้ผมบริหารความรู้สึกนั้นแบบใดผมอยากผมรู้อยู่ดอกว่าเรื่องในอดีตทุกๆคนสิมีมาบ่เท่ากันแต่บางอย่างก็ต้องขอบคุณว่าอดีตที่ผ่านมามันคือสิ่งที่คุณเล่าได้เต็มปากว่าที่คุณผ่านมาได้คุณยังเว้าและยังทั้งยิ้มได้เหตุการณ์หนักๆมาหลายมากเลยครับหนึ่งอุบัติเหตุเรื่อง ความรักอกหัก <coughs> อันดับที่หนึ่งแบบใด มันทำใจยากทำใจลำบากแฮงนะครับในเรื่องของคำว่าอกหักนะครับรักแรกอกหักเนี่ยโอ้เจ็บปวดรวดร้าวเพราะว่าหยังคุณสิ กระโดดชกโตเองโทษโตเองว่าตัวเองเป็นคนหล่อโตเอ้ยตัวเองเป็นคนขี้เหร่ตัวเองเป็นคนจนตัวเองเป็นคนที่บ่เหมาะสมกับดอกฟ้าหรือว่าอีหยังจังซี่เปรียบเทียบให้ตัวเองเป็นหมาว่าแต่อันตัวนี้บ่เอาครับตัดออกไปถ้าคุณเคยคิดผมบอกเลยครับสำหรับคุณแสดงว่าคุณบ่ให้คุณค่าในตัวเองแล้วให้คิดกลับกันไหมว่าคุณนี่แหละสุดยอดแล้วคุณคนที่ทิ่มเฮาไปอาจสิบ่เหมาะกับเฮาอ่าสวรรค์เปิดให้ฉันนี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็เลยมีสิ่งที่เฮ็ดให้คุณต้องหลีกเลี่ยงแยกทางเดินกันไปครับบ่ต้องไปจมปักแล้วก็บ่ต้องไป อ่าติดยึดในสิ่งนี้ครับนี่คือข้อแรกที่ผมบอกให้ฟังนะครับนี่คือในเรื่องของอดีตทุกคนมีอดีตแน่นอนนะครับและอดีตแบบที่สองล่ะ การ ปล่อยปละละเลยในเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นคนที่ดื่มเหล้าจัดสูบยาจัดสารเสพติดทุกอย่าง <coughs> ถึงสิปลดล็อกแล้วผมก็บ่ได้สนใจ <coughs> ตอนนี้อันนี้คือความเจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็อุบัติเหตุทางรถเกิดการ พลิกคว่ำหลายต่อหลายเทื่อนะครับสองครั้งสามครั้งอุบัติเหตุชกต่อยแล้วก็อุบัติเหตุสงครามอยู่ไสดี เอาแผ่นดินไหวอยู่ไต้หวันหนักๆมีคนตายหลายพันหลายหมื่นนะอันนี้อันนี้คืออดีตได้แล้วก็ สงครามกลางเมืองระหว่างเลบานอนอิสราเอลในปี สี่อ่าห้าหนึ่งห้าสองอย่างประมาณนี้ครับนั่นมันคือเรื่องในอดีตที่เกิดขึ้นมาเมื่อวันนี้ถ้าผมพูดแล้วผมกล่าวไปถึงเรื่องที่ผ่านมาในอดีตผมก็รู้สึกยิ้มได้เพราะว่าผมไม่ได้เก็บมาฝังใจว่าเฮ้ยมีแต่สิขอบคุณว่า โอ้ยขอบคุณที่มันผ่านอดีตนั้นเข้ามาได้ทุกคนปลดล็อกเรื่องในอดีตบางคนถ้าจมปักในเรื่องอดีตเกินไปคุณบ่สามารถที่กล้าลงมือเฮ็ดอีหยังเลยแม้แต่การเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองคุณก็จมปักในเรื่องอดีตเว้ยฉันแต่ก่อนนะฉันหุ่นดีอย่างนู้นอย่างนี้แล้วมาตอนนี้ดูนู่นไม่ได้เลยคุณปลดมันถิ่มไปเลยครับคุณสามารถที่มาเริ่มต้นสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้เพราะว่าร่างกายนี่สามารถสั่งการได้เลยคุณเป็นผู้ที่เป็นเจ้านายของตัวเองเป็นเจ้านายของอารมณ์นึกคิดทุกอย่างทุกทุกเช้าคือการเกิดใหม่ของคุณคุณสามารถที่จะเป็นใครก็ได้ใน โหดบอ มันดีมากเลยนะครับความคิดวิธีนี้ผมตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่ามันจะทำได้ไหมเพราะว่าเราติดอยู่กับอดีตจนเกินไปเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นคนที่ บ้านจน อยู่ในฐานะย่ำแย่ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอาหารกินเป็นคนเรียนน้อยนะครับมันเคยมีเข้ามาในความรู้สึกนั้นตลอดเวลาทุกครั้งที่คิดท้อแท้เบิดหวังเสียใจเรื่องอดีตพวกนี้มันสิเข้ามา มรสุมให้ตัวเฮาเกิดหยังคุณรู้บ่ครับเกิดความบ่มั่นใจในชีวิตการใช้ชีวิตในแต่ละมื้อบ่ว่าสิไปเข้ากับเพื่อนฝูงในสังคมที่เขาอยู่นี่มันสิเกิดการต่ำต้อยน้อยเนื้อต่ำใจแบบคือฟีลของตัวเฮาบ่ถึงระดับเขาอ่ะมันเหมือนการกดตัวเองให้ต่ำลงเมื่อเราคิดถึงอดีตที่มันย่ำแย่มันจะทำให้เรากลัวถูกต้องไหมครับทำให้เรากลัวและกดตัวเราเองลงต่ำแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจเวลาถ้าไปทำการนำเสนอผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างก็ไม่เคยมีความมั่นใจอะไรเลยในตอนนั้นแล้วไม่คิดว่าจะชอบงานนำเสนอพวกนี้เลยนะสำหรับตัวผมแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายนะมันคืออดีตเลยนะอดีตเอ้ยเรามันก็แค่นี้แหละวาสนาเราเกิดมาอ่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับคุณอย่าไปติดล็อกความคิดนี้เลยนะครับผมจะบอกเพื่อนๆให้อย่าไปติดล็อกความคิดนี้คุณต้องเปิดมันออกมาคุณให้คุณคิดถึงแต่สิ่งที่คุณอยากได้เท่านั้นไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอเหตุการณ์อะไรที่เลวร้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันมีคำพูดคำหนึ่งอยู่ เฮลเซลพัทบอกอะไรที่เขาได้พูดในธรรมะตัวนี้ดีมากเลยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละเขาจะเล่าเรื่องอะไรเหตุร้ายเหตุด่วนเหตุอะไรก็ช่างเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอยู่ดีเห็นไหม เห็นทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไหมยังไงมันก็ผ่านไปคุณจะไปค้ำยันคุณจะไปบังคับอะไรมันมันก็ผ่านไปอยู่ดีนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เราเราต้องตระหนักในเรื่องของชมมั่งอาจจะเป็นคำด่ามั่งอาจจะเป็นคำด่าจากพ่อแม่อาจจะเป็นคำดูถูกจากเพื่อนๆพวกนี้ปลดปล่อยไปเลยนะครับปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยวางมันนะครับวันนี้ผมจะบอกวิธีการปลดล็อกความคิดว่าผมปลดล็อกมันได้อย่างไรเรื่องแรกเลยเรื่องสุขภาพสุขภาพเรายังโทษเราเราเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีเราขี้เกียจเราไม่มีเวลาเราเรียนน้อยเราจนไม่มีจะกินไม่มีว่าไปอันนี้คำไม่สุภาพต้องขอโทษคือมันมีเข้ามาในความรู้สึกที่เราจะโทษตัวเองแหละถูกต้องไหมแล้วทีนี้คุณต้องคิดอย่างนี้ทุกวันถามว่าเวลาที่คุณคิดถึงเรื่องอดีตแบบนี้ทุกวันคุณพัฒนาไหมครับ อ่าผมว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้พัฒนาแล้วก็มันก็คิดไปแล้วก็เศร้าเหงาใจฟังเพลงเศร้าเล่าความเท็จดื่มเหล้าขาวอะไรก็ว่าไปพวกนี้มันก็ทำให้มรสุมชีวิตคุณหมดหวังหมดความหวังท้อแท้ผิดหวังเสียใจอะไรประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะเกิดเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งที่หนึ่งก่อนครั้งที่หนึ่งคุณต้องบอกรักตัวเองไงชมตัวเองนี่เปลี่ยนวิธีคิดทันทีเลยไหมเปลี่ยนวิธีคิดปุ๊บชีวิตเริ่มเปลี่ยนเลยเห็นไหมคุณเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดมันจะเปลี่ยนเรื่องที่จะทำใหม่ได้ยังไงมันก็มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเราคิดแบบเดิมเราก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นมันก็ชีวิตอยู่กับความว่าปลอดภัยใช่ไหมเออเหมือนคู่ชีวิตที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณดีเกินไปนะมันไม่มีการเขาเรียกอะไรไม่มีการกระทบกระทั่งกระแทกกันสักหน่อยมันจะไม่ได้เกิด ความคิดทางทางจิตวิญญาณที่เราต้องอ๋อฉันต้องปรับปรุงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อให้เราพัฒนาเห็นไหมมันก็เริ่มเปลี่ยนที่ความคิดก่อนแล้วนะถ้าถ้าอะไรที่มันราบรื่นเรียบร้อยปลอดภัยสบายสบายมันไม่สนุกแน่เหมือนคุณเดินเรือในทะเลใช่ไหมมันต้องมีคลื่น คลื่นลูกใหม่มั่งคลื่นลูกเก่ามั่งชีวิตก็เหมือนกันนะในวันนี้ถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนร่างกายสุขภาพอะไรของคุณที่คุณต้องการตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าผมอยากให้เพื่อนๆของผมเปลี่ยนแปลงสุขภาพร่างกายไปในทางที่ดีนะครับเป็นคนที่แข็งแรงห่างไกลโรคประหยัดค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นนะอย่างที่สุดคือการมีโรคประจำตัวนะครับบางคนมีโรคประจำตัวยอมรับตลอดชีวิตติดจมปากโอ้ยฉันเป็นมะเร็งนู่นนั่นนี่แล้วคิดถึงมันทุกวันแล้วคุณก็จะได้มันทันทีนะผมบอกเลยสิ่งไหนที่คุณคิดแล้วคุณกังวลมันคุณจะได้มันมาครอบครองทันทีฉะนั้นแล้วเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีคิดคิดแต่เรื่องที่คุณอยากได้อะคุณอยากได้อะไรวันนี้คุณอยากเปลี่ยนอะไรวันนี้คิดถึงมันทุกวันพูดถึงมันทุกวันอ่าถ้าระหว่างในการคิดที่ทำให้ตัวเองหมดหวังไม่มีพลังกับการคิดให้ตัวเองมีความหวังมีพลังคุณก็เลือกคิดเอาว่าอันไหนมันจะทำให้คุณพัฒนามากกว่ากันใช่ไหมมันต้องเป็นฝั่งที่คิดดีอยู่แล้วอ่าอย่างน้อยคุณก็ เป็นคนที่สร้างกำลังใจให้ตัวเองแหละอ่าไม่จมปักในเรื่องอดีตถ้าวันนี้คุณอกหัก มาแล้วสามเดือนแล้วคุณจะอกหักอีกสามปีแล้วคุณจะอกหักอีกสามสิบปีถามว่าชีวิตนี้คุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้อย่างไรล่ะใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาทำให้คุณอกหักเปลี่ยนแปลงไปเพื่อคุณนะมันเกิดขึ้นเพื่อคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อฉันอะไรพูดไปฉันคือ กษัตริย์ <laughs> ฉันคืออะไรก็ว่าไปนั่นคือสิ่งที่คุณต้อง self-talk กับตัวเองเพื่อที่จะปลดล็อก ความคิดในอดีตที่มันย่ำแย่หมดหวังเสียใจถ้าวันนี้คุณยังพูดดูถูกเหยียดหยามตัวเองอยู่คุณก็อย่าหวังเลยว่าจะมีเพื่อนมาชื่นชมยินดีกับตัวคุณ จริงไหมเอาคุณว่าจริงไหมเอาผมพูดจริงนะเนี่ยผมเคยเป็นผมผ่านชีวิตประสบการณ์นี้มาผมเคยดูที่เอ้ยก็ฉันมันไม่เก่งเนี่ยก็ฉันมันไม่หล่อเนี่ยก็ฉันมันจนเนี่ยก็ฉันมันไม่รวยนู่นนั่นนี่มันก็มีทุกข้ออ้างที่จะมาทำให้คุณนะ drop ตัวเองแล้วไม่มีแสงเลยไม่มีแสงเหมือนดวงอาทิตย์เลยเนี่ยคุณเอาไหมคุณอยากเป็นคนที่มีแสงสว่างใช่ไหมคุณก็ต้องเริ่มสร้างจากตัวตัวของคุณเองเหมือนผมที่กำลังสร้างตัวตนของผม ผมก็สร้างเหมือนกันนะครับ การสร้างมันง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ยากแต่มันก็ต้องสร้าง <laughs> ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากแต่มันก็ต้องสร้าง เห็นไหมแล้วสร้างให้ตัวเองเปลี่ยนแปลง ง่ายไหมง่าย แต่เราไม่ทำนะฮะเราไม่ทำเราก็จะมีข้ออ้างยกมาดูถูกตัวเองมันไม่ใช่ฉันนู่นนั่นนี่ทำไม่ได้มั้งคุณเคยเป็นไหมถ้าคุณมีความคิดแบบนี้อยู่ในความรู้สึกคุณคุณต้องเปลี่ยนอดีตแล้วคุณต้องกลับไปที่เปลี่ยนอดีตเปลี่ยนอดีตเปลี่ยนแบบไหนก็ทำในปัจจุบันนี่แหละเปลี่ยนอดีตก็คือคิดถึงสิ่งที่เราอยากได้พูดถึงสิ่งที่เราอยากเป็นพูดน้ำหนักที่เราอยากมีพูดถึงสุขภาพที่เราอยากได้พูดมันบ่อยๆพรุ่งนี้เช้ามาพูดพรุ่งนี้เช้ามาพูดก่อนนอนพูดอันนี้คือการเปลี่ยนเปลี่ยนอดีตนะเพราะว่าคุณจะกลับไปย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคิดถึงปัจจุบันในสิ่งที่คุณต้องการว่าฟันธงไปเลยเป๊ะ ว่าคุณต้องการอะไร อ่าว่าคุณต้องการอะไรคุณอยากได้อะไรอันนี้จะแก้ปัญหาเรื่องอดีตของคุณแบบจบเลย ใช่ไหมผมก็ไม่ได้ไปจมปักในเรื่องของอดีตว่าเออผมเป็นคนจนนะผมต้องอยู่แบบจนจนตายแบบจนจนผมก็ยังไขว่คว้าสรรหาสิ่งที่จะทำให้ผมรวยผมก็ทำมันทุกอย่างทำธุรกิจรับจ้างทำนู่นขับรถซื้อรถมาขับไปรับจ้างรับเหมาสกรีนเสื้อนู่นนั่นนี่ทำสุขภาพไม่แข็งแรงโอ้ยเยอะแยะไปหมดใช่ไหมมันก็เป็นการใช้ประสบการณ์ชีวิตผมไม่ได้มีข้ออ้างเนี่ยผมแต่มันไม่เป็นไรแต่คุณอย่าไปจมปักอดีตแล้วก็อย่าไปดูถูกตัวเอง โอเคนะครับ